ทุกคนเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า มันเป็นไปได้จริงๆหรอ ว่าในจักรวาลเราที่เต็มไปด้วยกาแล็กซี่ต่างๆ จะไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นอาศัยอยู่ มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นที่สวนสัตว์ เจ้าของสวนสัตว์ได้บอกกับผมว่า ในทุกคืนจะมีสัตว์ที่หายไปคืนละ สองถึงสาม ตัว โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ จนอยู่มาวันหนึ่งมีเบาะแสบางอย่างเกิดขึ้นกลางลานหญ้ามีหญ้าที่ถูกเผาไหม้เป็นรูปทรงปริศนา คล้ายกับยานที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้มาลงจอด หรือที่ใครๆเรียกมันว่า ยู เอฟ โอ เอาล่ะทุกคนรู้ไหมว่าทำไมผมมาที่นี่ที่นี่คือสวนสัตว์ที่เก็บสัตว์แปลกไว้เยอะแยะมากมายและมันสูงมากๆ ตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นและไม่มีใครหาคำตอบได้ จนตอนนี้เขาต้องจ้างขบวนการ hiend มาทดสอบกัน และอย่างหลายอย่างที่ได้เกิดขึ้น ผมกำลังคิดว่าข้อสันนิษฐานของผมอ่ะก็คือจากหลักฐานทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสวนสัตว์คือ มันมีจุดบริเวณหนึ่งที่มีหญ้าที่ไหม้เป็นรูปจานบิน มันแสดงว่าเรากำลังจะเจอกับสิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรมที่เหนือกว่าเรา และผมคิดว่านั่นคือเอเลี่ยน มันอาจจะมีรูปร่างที่เหมือนคนที่ปลอมเป็นรปภหรือเหมือนสัตว์ทะเล เช่นปลาหมึก และอาจจะไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่บนโลกนี้ก็ได้ แต่สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนระวังตัวไว้ ทุกคนฟังแผนการของเราให้ดี ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เคยมาสำรวจที่นี่ ที่นี่เป็น Exotic Place เป็นสวนสัตว์ exotic มันจะมีแต่สัตว์ที่มันแปลกๆ เพราะฉะนั้นเราควรจะลงไปด้านล่างและสำรวจทุกซอกทุกมุมให้เรารู้ก่อนบริเวณอุ้ยนั่นไงหมาแคะอุ้ยน่ารักจังใหญ่เมื่อไหร่มึงจะพูดสักทีเนี่ย ไม่
มึงบอกแป๊บเดียว
มันนานแล้วนะ กลัว เราไม่ต้องกลัว เราไปขบวนการ hiend ทุกคนยืนตรงๆ
มันมันตรงไม่ได้นะสิ
ทุก
มันอะไรทุกคนเห็นไม่ได้
ทุกคนยืนตรงเร็วๆเราจะกลัวอะไรวะ ตกไปไม่เห็นมีอะไรเลย มันสูงแค่ไหนเชียว มันไม่ได้สูงอะไรหรอก
พูดคำนี้กับกูเดี๋ยวนี้นะ
แถวตรง นับจำนวน
สอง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 สาม
อ้าว
เอ้า
อีกสองคนอ่ะ
นั่นน่ะสิอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เปิด แล้วอีกสองคนมันหายไปไหนวะบอกมันขึ้นมาอยู่ ไอ้แป๊ะพี่ก๊อตอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรกันเฮ้ยทำอะไร
ไม่กล้าขึ้นนะ
ทำไมไม่ขึ้นมา
ตัวใหญ่
แล้วจะต้องมีการวางแผนกันอะไรของพวกนี้วะเนี่ย แค่ความสูงแค่นี้ยังกลัวแล้วจะไปสู้อะไรกับมนุษย์ต่างดาวได้วะเฮ้ย
สักทีเถอะจะลงไปแล้ว
โอเค งั้นเราไปวางแผนกันด้านล่างกันต่อ
รออยู่นานแล้วเนี่ย
ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ ตอนนี้เนี่ยพวกคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ พวกผมทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องพวกคุณให้รอดในคืนนี้ ไม่ต้องทำหน้าเศร้าหรอกครับ
สวัสดีครับ
ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ผมมีนวัตกรรมที่ผมสร้างมานะครับทุกคนนี่คือปืนที่ผม ดี ไอ วาย มาเรียบร้อยเพื่อเอาไว้ต่อกรกับมนุษย์ต่างดาว นี่คือนวัตกรรมที่มันสามารถตรวจจับความร้อนตรวจจับความเย็นได้ ผมคิดว่าบางครั้งมนุษย์ต่างดาวเนี่ยอาจจะมีนวัตกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาล่องหนตาของเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นเขาได้ชัดๆดังนั้นผมคิดว่าผมจะใช้นวัตกรรมนี้ในการปกป้องพวกคุณมันสามารถตรวจจับสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็นได้พวกคุณเก็ตใช่ไหมว้าวถึงกับตาโตเลยล่ะสิ แต่ไม่จบแค่นี้ผมจะบอกอะไรให้ เพื่อนผมก็เตรียมอุปกรณ์มาเหมือนกันใช่ไหมเพื่อนๆได้ยินเสียงแค่นี้พวกคุณก็คงจะอุ่นใจ หันไปมองกันเลยล่ะสิคงงงใช่ไหมว่าพวกเราเตรียมอะไรมาไหนเพื่อนๆขอดูอุ้ยคุณแอบยิ้มมุมปากไหมนะ ไหนขอดูหน่อยสิว่าเพื่อนๆเตรียมอะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวก่อนหยุด พวกคุณผมให้เตรียมอุปกรณ์ในการ ดี ไอ วาย มาครั้งนี้มาเราเจอกับศัตรูที่ไม่เหมือนทุกครั้งมันไม่เหมือนพวกตัวตลกมันไม่เหมือนอะไรที่เราผ่านมาเพราะฉะนั้นเรากำลังเจอกับมนุษย์ที่มันมีอารยธรรมชั้นสูงมาจากต่างดาวสิ่งที่คุณเอามาสู้คืออะไร
ค้อนใหญ่ไง นี่ไงค้อนใหญ่
อะไร
นี่ไง
โอ๊ยมากันเราไปติดตรงนอน
พี่อาจจะไม่เจ็บแต่มาดูตัดเราอาจจะเจ็บก็ได้เป็นไง
คุณถืออาวุธนี้ ดูสิ่งที่ผมเตรียมมาหนักไหม
หนัก
แล้วดูคนที่สิ่งที่ผมเตรียมมา ทำไม่ ถือไว้ คุณอะไรแต่ว่าอันนี้ดูนะ มันกวักได้ด้วย
นี่ที่
โอเคครับทุกคนถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอคลิปหน้าพี่เมย์พี่เมย์โอ้ไม่ชอบอาวุธเอาดีๆอเมเตรียมอะไรที่มันเจ๋งๆมาใช่ไหม
นี่ไงอะมีฟันเฟือง
ฟังเฟืองอะไร
ไหนอะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับเพื่อนๆครับขอบคุณจริงๆที่ติดตามกันมาโดยตลอด เฮ้ยเอาดีๆดีไอ้เปิดซีเรียสเลย
เขาอะเล่นกันทุกคนเลยมาดูของเปิด นี่เป็นไง ยิ่งใหญ่อลังการผมบอกเลย
กดไลค์ด้วยนะครับทุกคนครับเพราะถ้าเกิดทุกคนไม่กดไลค์ผมจะไม่รู้ว่าทุกคนชอบคลิปนี้
เต็มคาราเบลไหมล่ะเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
อยากเทมันละ
เอาล่ะเพื่อนๆครับในคลิปหน้าเราจะทำอะไรเราติดตามกันอีกทีนึงนะครับ
ไอ้แป๊ะน้องรักน้องไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังตลอด ยี่สิบ ปีที่รู้จักกันมา
มีไฟด้วยมีไฟด้วย
สุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งที่ผมต้องการให้คุณทำตอนนี้ก็คือคุณยืนนิ่งๆทำหน้าเข้มๆ ไม่คนเหมือนนินจาเต่า เฮ้ยผมจะบอกให้พวกคุณพวกคุณในหัวเราะเขาอ่ะสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่ปืนของพวกคุณนะแต่เป็นกระดองเต่า จริงๆมันอาจจะดูตลกและมันอาจจะไม่รู้ตัวด้วยประโยชน์ของคุณที่คุณใส่กระดองเต่ามาคืออะไรรู้ไหม
ป้องกันไงป้องกัน
น่ะมันยังไม่รู้เองมันยังไม่รู้เลยสิ่งที่พวกคุณสิ่งที่พวกคุณใช่ โอ้ยอย่าเพิ่งปัญญาอ่อนดีเรากำลังมาผจญภัยเอาดีๆหน่อยดีแล้วถ้าเกิดมนุษย์ต่างดาวมันมาจริงๆตอนกลางคืนน่ะหลังสวนสนุกเออไม่ใช่สวนสนุก หลังสวนสัตว์ปิดอ่ะเราจะทำยังไงตอนนี้เนี่ยไอ้แป๊ะพี่จะบอกให้เราอ่ะควรจะใช้วิธีของไอ้แป๊ะอันนี้คือไอเดียที่ดี โคตรเจ๋งอ่ะ
แต่มันก็เล่นจริงว่ะแป๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เจ็บเลยอ่ะ ทุกคนลองดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยปกติจะเป็นโกโดนะเนี่ย
แป๊ะพี่จะบอกให้ทุกคนควรเอาตามแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมพอกลางคืนเนี่ยถ้ามนุษย์ต่างดาวมันโผล่มาจริงๆมันเห็นเราถืออาวุธอย่างเงี้ยถึงมันจะไม่มีประโยชน์ก็เถอะอ่ะโยนลงไปแต่สิ่งที่สำคัญคือเราควรจะรอให้มันเผลอเราจะควรจะพรางตัวให้มันเหมือนสัตว์ที่สุดเอาล่ะผมมีไอเดียเจ๋งๆแล้วเอาล่ะแผนนี้แหละ work มาพี่ก๊อตโอเคไหม
โอเค
ตอนนี้เรามีเต่าแล้วนะครับแล้วเราก็จะมีช้างด้วย นี่แหละเราจะเนียนเราจะมีช้างแมมมอสอยู่ในสวนสัตว์ exotic ของเรา เอาโอเคเราจะเอาแมมมอสตัวนี้เนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้ก้าวมาเดินค่อยๆเดินอู้ลำบากชีวิต เอาล่ะแผนนี้เลย work เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่า แมมมอสก็จะแข็งแกร่งและเนียนกับสวนสัตว์ของ exotic ของเราหรือเปล่า แมมมอสซ้ายหันซ้ายหัน เอาล่ะแมมมอสเดินออกมาก่อนเดินออกมาหลบหลบทางให้หน่อยตอนนี้เรามีแมมมอสแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปโคอาลามาสเดินตรงมา สุดยอด โคอาลามาสกระโดดหนึ่งที่ ทั้งสองคนขยับเข้ามาหากันสิ รับฟังคำสั่งจากผมโอ้ยมันน่ารักจังวะน่ารักจังวะเอาล่ะทำมือตะแบะอย่างเงี้ยตะแบะ ตะแบะ เอาใหม่เอาแถวต้อง เราก็เลยจะเจอกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกตะแบะ ผมจะให้แมมมอสเนี่ยอาศัยอยู่แถวนี้โอเคไหมเราจะอยู่จุดนี้ทำตัวเป็นช้างให้เหมือนที่สุดเข้าใจนะ เป็นพี่ก๊อตได้อะไรจังวะ เอาล่ะโคอาลามาสสิ่งที่คุณต้องทำก็คือตอนนี้เนี่ยคุณไม่ใช่ปืนแล้วคุณคือโคอาลามาสคุณลองวิ่งไปไหนก็ได้แล้วไปเกาะต้นไม้สักต้นหนึ่ง เออเกาะไว้ เกาะไว้หันมาทางนี้เกาะไว้เกาะไว้ เกาะไว้เอออย่างนั้นแหละนิ่งๆไว้ เหมือนมากเราจะมีโคอาล่ามาอยู่จุดบริเวณตรงนี้ โอ้ย อย่าทิ้งช้างพาช้างเดินมาก่อนพี่แก๊สพาช้างเดินมาหน่อยเร็ว
ไปเลย
เดินตรงมาจริงๆแล้วช้างผมคิดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกันไหมตรงนี้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไม
เฮ้ย
ทำไม
พี่ช้างกำลังจะตายแล้ว
แข็งใจไว้พี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ก๊อต แข็งใจไว้
ป้องหมดใจ
เอาแบตแบตหมดเหรอ เอาขาอ่อนแล้ว อ้าว
พี่ช้างตุยแล้ว
อ้าว อ้าว เอาไปเอาไม่
พี่เบ ออกมา
งั้นเอาพี่ก๊อตออกมาก่อนงั้นไม่ได้ไม่เอากระเดา
เดาเดายังไงกับบอลลูนเดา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 
เฮ้ยไอโคอาล่ามาตอนนี้ไม่ใช่มิสเตอร์ปื๊ด
เอาเหรอ
เออก่อไว้เอาล่ะโคอาล่ามา จะเกิดอะไรขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าอีก
ตอนนี้ผมเริ่มเสร็จแล้ว
เฮ้ย
หายใจไม่ค่อยจะออกแล้วเร็วเร็ว
เราต้องให้เพื่อนๆของเราทุกคนเนี่ยคุ้นชินกับที่นี่ก่อนกระจายกำลังเป็นสองจุดดีไหม
ได้
แบ่งกันสำรวจโอ้ไปกับพี่เมย์กับมากะลอง
โอเค
แล้วก็พี่แก๊สไปกับไอ้ปื้นแล้วก็ไอ้แป๊ะ
โอเค
แล้วก็พี่ก๊อตด้วยแล้วกันกระจายกำลังกันเลยตรงนี้มีม้าแคะตรงนั้นมีเป็ดด้านล่างมีเต่าและปลาครับเอาล่ะเราจะไปสำรวจข้างในกันดูว่ามันมีสัตว์อะไรบ้าง เฮ้ย น้องพี่
อันนี้มันตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริง
ตัวจริงเหรอ
มันนิ่ง
ใช่เหรอหายใจอยู่
มันอาจจะมองเห็นเราเป็นมนุษย์ต่างดาวมันอาจจะไม่สนใจเราอย่าเข้าใกล้โอเคไหมนิ่งๆแบบนี้อยู่นะครับ หนูหนูโอเคแล้วนะทุกอย่างจะโอเคนะลูก เอาล่ะเราจะปกป้องสัตว์ตัวนี้ไว้นะครับอันนี้มันน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรชินชิล่าเหรอไม่ใช่ชินชิล่าหนูยักษ์เหรอไม่ใช่มันนิ่งแล้วหนูกินไหมหนูกินหรือเปล่า อ๋อหนูกินเหรอ อร่อยเยอะเก่งที่สุดเลย หนูกินอะไรมากินทั้งวันเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นหมูแคะนะครับมีสองตัวเรานับก่อนนะหมูแคะหนึ่งสองโอเคแล้วกวางก็มีอีกหนึ่งตัวแล้วก็สองตัวเขากำลังกินกันอยู่เอาล่ะ
เรา
อะไร
นู่นนู่นมีคนแอบฟังเราตรงนู้น
อันนั้นน่าจะเป็นแพะเราต้องนับจำนวนก่อนนะครับทุกคนเอ้ยนี่ไงมีหนูอีกแล้วตะกี้หนึ่งสองเอาล่ะเรามีแพะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับลูกโอเคเจ็ดตัวกรงตรงนี้เนี่ยมีอุ้ย เราต้องทำให้มันละเอียดหน่อยนะครับเขาเรียกว่าหนูปะหนูเชี่ยใหญ่ยา อุ้ยมีสามตัวแล้ว
หนูยักษ์มีสาม
ใช่มันหนูยักษ์หรือว่าหมูยักษ์หรือหมายักษ์มันคือตัวอะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะไอตัวนี้นับหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวโอเคจำไว้ว่าแปดตัว
คุณเก้าตัว
เก้าตัวอยู่ในบ้านเช็คให้ดี
กรงนี้เก้ากรงนั้นเจ็ด
กรงนี้เก้าโอเคละอุ้ยมันมีเป็ดมีห่านด้วยนี่หว่าอันนี้ตัวอะไรอ่ะ ห่านห่านมีสองตัวอันนี้เห็นตั้งแต่ด้านหน้าแล้วนะครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสำรวจที่สวนสัตว์นี้ก่อนนะว่ามีสัตว์ประเภทไหนบ้างเอาตัวไหนก่อนดีอ่ะ
นี่ไงตัวเนี้ย
อุ้ย อุ้ยน่ารัก
นี่มันตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยมันเดินมาหา
หนูเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเชื่องมากดูดิ
เฮ้ยมันเดี๋ยว เงียบ
เดี๋ยวนะเขาให้มานับไม่ใช่มาเล่นกับ
เราเรา
เออ
จิงโจ้พี่แก๊ส
พี่แก๊สเราต้องมาทำภารกิจเว้ย
คือสัตว์ที่นี่ของเรามันเชื่องมากอยากให้ทุกคนเห็นเนี่ยว่ามันน่ารักแล้วก็เชื่องมากๆเว้ย
ใช่ ใช่แล้วพี่ โอเค
นี่หนึ่งตัวร้ายปลอดภัย
นี่คือหนู
จดไว้แปะจดไว้
จิงโจ้ ดูตัวต่อไปในนี้มีอะไรไหมอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไงอุ้ยตัวอะไรเสือปะเนี่ย
เฮ้ย
หางมันเสือเลย
เฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะ
หมาเหรอ
เดี๋ยวนี่มันแรคคูนพี่แก๊สแรคคูนแรคคูนกุ๊ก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 ตัวนี้เรา
โอ้แรคคูน เอ้ามันเรียกเหมือนไก่เลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้เขาเรียกยังไงอะโอเคเรามีจิงโจ้แล้วนะพี่แล้วก็แรคคูน อันนี้เป็นอะไร
อันนี้กระต่ายกระต่ายสองตัว
กระต่ายกับไก่
เป็นกระต่าย
กระต่าย
กระต่ายกับไก่รวมกันเป็นกระต่าย
ไอ้ตรงนี้มีกระต่ายสองตัวกับไก่อีกหนึ่งตัว
นี่ โอเค
ไอ้นั่นตัวอะไรพี่ก๊อต
คาปิบาร่ามีคาปิบาร่าด้วยว่ะ
โอ้ตัวโคตรใหญ่
โอเคปึ๊ด
ฮะ
ตอนนี้มีกี่ตัวละ
อ่าตอนนี้มีจิงโจ้หนึ่งแล้วก็มีไอ้กระต่ายสอง
กระต่าย และ
ไก่หนึ่ง
และคูณ
และคูณหนึ่งแล้วก็คาโบนาร่าคาโบนาร่า อะไร
คาปิบาร่า
อ๋อ คาบิบาร่าหนึ่งเป็นหน้าเราตอนนี้
โอเค
และที่สำคัญสัตว์ที่นี่ของเรามีทั้งหมดยี่สิบชนิดเว้ยเราต้องตรวจเช็คให้ละเอียดรอบคอบและครบทุกตัว
โอ้โห แล้ว
โอเคตอนนี้เราได้ห้าแล้ว
โอเค แล้วเราจะจำกันได้ไหมเนี่ยว่ามันมีอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนเฮ้ยพี่แก๊สปืดแป๊ะตรงนี้มีตัวเมียน้อยด้วยอ่ะ
เฮ้ ย
เหมือนไอ้น้อยที่อยู่สตูเลยเหมือนไอ้เด็กผมเลย
เหมือน ใช่แต่ว่ามันอ้วนกว่าของเรามากเลยนะเว้ย
ใช่อ้วนกว่ามาก
นี่มันคือตัวเดียวกันกับที่เขาเอามาทิ้งมาที่หน้าสตูพี่เลยครับทุกคน
ใช่มันเป็นพันธุ์เดียวกันไง
ใช่ใช่ มันกระมันกระจุ่มกันอยู่ตรงนี้วะ
ดูเหมือนอ้วนกว่าด้วยนะเนี่ย
โทษนะ
เออฮะ
แต่ว่าเราต้องนับจำนวนไว้ว่าเราจะได้มาดูได้ว่ามันมีกี่ตัวไง
ได้ โอเค
เออว่ะ
แม่นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้าหก
เฮ้ย
เจ็ดอ๋อเจ็ด
เฮ้ยอย่าเพิ่งนับส่วนกันดิ
เฮ้ยอย่านับส่วนกันดิเออ
เฮ้ยเสียง มีเสียงใครหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ก็อย่ามาขวางนี่มัน
ไม่ได้ขว้างพี่เอาใหม่หนึ่ง
อึดอัด
ไอ้น้อย
สองสามสี่ห้า
ห้าแล้วหกนี่
อะไรเหรอพี่แก๊สโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ได้ไรเนี่ย โอ้
โอ้โอ้โห
เลือดออกเลยดูดิ
อุ้ย
กำลังจะขากำลังจะไปอย่างนี้เลยเมื่อกี้
ทำไมพี่ตกใจมากอ่ะ
อยู่เล่นอะไรเนี่ย
อยู่เล่นอะไรเนี่ย
เราก็ต้องปลอมตัววันนี้เราไปเจอกับสิ่งต่างดาวแล้วก็เอาหน้ากากมาแค่นั้นเอง
เออ
ตกใจเข้าที่หลังเข้ามาก็ให้ตุ้มไม่เสียงเลยสิ
ดีนะไม่ถือปืนในมือ
ก็บอกว่าหนึ่งสองสามก็ช่วยนับไงพี่ช่วยไม่ถึงยังไงวะ
เออ คิดว่าเสียงพี่แก๊ส
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีเจ็ดตัวผมนับแล้ว
ทำไมอ้วนจังวะเฮ้ย
เออ
นั่นน่ะสิ
ไปเอาที่อื่นได้แล้วอันนี้กรงอะไรนับยังอะไรมันคือตัวอะไรแป๊ะ
อะไรเหมือนเต่านี่แหละอะไรเหมือนเต่าเต่าอ่ะ
เฮ้ยไม่นักคูณเปล่า
เอาไม่ใช
ไม่ใช่แล้วคุณอยู่ตร่งนู้น
ตัวอะไรวะ
เอิมตัวอะไรอ่ะ
ไฮเล็กร็อก
มี
ไฮเล็กร็อก
มีหนึ่งตัวดูไว้ดีๆนะเขาอยู่ในโอ่งนั่นน่ะ
โอเค
บอกให้นับดีๆอย่าหละหลวมดิเฮ้ย
ผมนับอยู่
โอ้ย เว้ย
อะไรเรา
อะไรล่ะ
ตกใจหมดเลย
หงุดหงิดอะไรอ่ะเฮ้ย เอามันไปเข้าคอกดิไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นี่ก็เป็นเต่าทั้งวัน
เฮ้ย
เล่นกับกวางแล้ว
อาเมไล่กวางทำไม
ไม่อยากเล่นกับมันน่ะมันไปแล้วอะ
โอเคในกรงนี้มีสามตัวฝั่งนี้มีหนูแกสบี้เยอะมากๆเลยฝากพี่เมย์กับมากระลองในการนับหน่อยนับให้หน่อยนะไม่รู้มีกี่ตัวแต่เราต้องรู้จำนวนให้หมดส่วนด้านหลังนี่รู้สึกว่ามันจะมีกวางอยู่นะครับที่มีเขามีกี่ตัวไอ้เต่า
มีสองตัว
แล้วโอเคอุ้ยมีกวางที่มันมีเขานะครับ ตัวผู้มันจะมีเขาตัวเมียไม่มีเขาเหรอพี่ก๊อต
ไม่ตัวเมียเขาจะสั้นตัวผู้เขาจะยาว
ใช่ อ่ะจริงเหรอเออเออ
แต่ด้านหน้าไม่มีสองตัวอุ้ยอร่อยไหมเฮ้ย
หน้าตามันน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องฉี่น้องฉี่น้องฉี่
เขาบอกว่าพวกนี้ถ้าเกิดมันออกมามันจะเอาเขาทิ่มเราก็เลยมองว่าเออปล่อยไว้ก่อนเขาเตรียมแล้วอะ
มันมันทำท่าอย่างนี้แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ไปเถอะผมว่ามันน่าจะพุ่งมาเลยแล้ว
มีสองตัวจำไว้ด้วยนะถึงเวลาวางแผนกันต่อแล้วแสดงว่ากวางนี้มีสองตัวด้านหน้ามีสองตัวทั้งหมดสิเอาทำไม
เอาไปทำอาหารมื้อนี้ของเราไง
มันจะบ้าเหรอ
เฮ้ย
มาลอง
เอาไม่ได้เหรอ
เฮ้ยแดกหนู
เดี๋ยวนะ
วันนี้มียี่ห้าตัวใช่ยี่ห้าตัวใช
ยี่สิบห้าตัวใช่ไหมเย่อะพอสมควรเลยไปกันต่อด้านหน้าไป ตอนนี้มืดแล้วนะครับทุกคนครับพระอาทิตย์ลับฟ้าแล้วแล้วก็ดวงจันทร์ขึ้นแล้วด้วยเรารูปแผนผังของขอนแก่น Exotic Pen เรียบร้อยแล้วคราวนี้เนี่ยเราต้องมีแผนการในการมองแผนตำแหน่งกัน
ได้
ผมคิดว่ามันควรจะมีสามตำแหน่งตำแหน่งแรกก็คือต้องรักษาความปลอดภัยด้านหน้าต้องเอาตัวใหญ่ๆหน่อยแป๊ะกับพี่ก๊อตดูแลด้านหน้าได้ปะ
ได้ผม
เฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรฟุบๆหรือเปล่า
แวบ
ใช่ไหม
ใช่
มีอะไรป่ะพี่แก๊สไม่มีนะเฮ้ยเราคิดกันไปเองไม่มีโอเคน่าจะน่าจะคิดกันไปเองคราวนี้เนี่ยตรงกลางเนี่ยมันน่าจะเป็นตำแหน่งที่สามารถช่วยด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังได้ทันทีคนมันน่าจะเยอะหน่อยเอาเป็นผมแล้วกันแล้วก็พี่เมย์แล้วก็มากระลองโอเคไหม เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงเหรอเมื่อกี้มันมีเสียงพี่ก็ชิงออกไปดูด้านหลังดิมีอะไรปะ
กระต่ายหรือเปล่ากระต่ายหรือเปล่า
เดินไปดูด้านหลังดิมีอะไรไหมพี่แก๊ส ไม่มี เอ้า
ไม่มีเลย
แล้วเสียงอะไรวะ โอเคโอเคช่างมันเอาเร็วๆมันจะมืดแล้วและสุดท้ายก็คือสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลือประมาณสองคนเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าไอ้เปิร์ดแล้วก็พี่แก๊สไปช่วยดูด้านหลังได้บ้างถ้าเกิดมีอะไรเรียกผม
ได้
โอเค เฮ้ยเดินไปดูด้านหลังให้ดีมันไม่มีอะไรจริงเหรอวะ ไม่มีอะไรจริงเหรอ
ไม่มีอะไรเลย ไม่เจออะไรเลย
เฮ้ยเต่าเดินมานี่ดิ เออ ตั้งใจมีอะไรหูเข้ากระดองก่อนแล้วรอพี่ไปช่วยโอเคไหม
โอเค
โอเคเริ่มแผนการกระจายตัวได้มึงสอดสายสายตาไว้ดีๆนะเว้ย
ผมดูอยู่
อย่าให้มีแม้แต่มดสักตัวที่ลอดสายตาเราไปได้
ได้เลย ได้เลยเกต
เพราะโอ้โห
หยอกหยอก
เดี๋ยวนี้เล่นใหญ่เลยนะเดี๋ยวนี้เล่นใหญ่เลยนะแหม
หยอกหยอก ไปส่องไปพี่นุ่น
เฮ้ย ม้าหนึ่งสองสาม
สามครบ
ปึ๊ด
อะไร
ปึ๊ดคิดว่าอีเมียแคทมันจะยังครบเจ็ดตัวไหมวะ
ครบที่เราสอดส่องอย่างดีแล้วพี่เราอยู่ตรงนี้สองคน
เราต้องดูกันให้ดีๆนะเว้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะพี่อะไร
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรตรงนี้
มาหรือเปล่าวะพี่
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันขี้พัดหนีวะ
มา เอาพี่นะป๊อตพี่กลัวอะไรของพี่
โอ้
มาโอ้โหเอาผมตกใจไปด้วย
มัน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 คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เออไม่มีหรอกไปเถอะ
แต่แต่พี่ว่า
ให้มากับพี่แก๊สด้วยโอ้โหยิ่งกลัวกูจะรอดไหมเนี่ย
เรา เรารีบหนีไปจากนี้ดีกว่าวะ
ไปเถอะ
มันเริ่ม
พี่แก๊สสองทางนี้เลยดิโอ้
แปลกๆแล้ว ไปดีกว่า
พูดนั่นแหละ
ไอ้ม้า เมื่อกี้หนูทำเสียงอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ยมึงเลิกกอดกูสักทีดิโอ้โหกลัวผมนะ เฮ้ยปื๊ดนับดิตัวนี้ยังอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวนะผมจำได้ว่ากรงนี้มีหนึ่งตัวนู่นไงข้างใน
อ๋อโอเคยังอยู่ปลอดภัยไปไปดูตัวอื่นต่อ
ตรงนี้ อ่าปกติ
เมียแคท
ผมที่เรานับแล้วมันเจ็ดตัวพี่
โอเคปื๊ดนับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บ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 หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยมึงนับดีๆดิ กี่ตัว
เฮ้ยมันหกว่ะพี่เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ใช่เหรอเดี๋ยวหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
ใช่ไหม
เฮ้ย
ตอนนั้นเรานับได้เจ็ด
มันหายไปไหนตัวหนึ่งวะเนี่ย
สิบหายแล้ว
แย่แล้วหรือว่าเอเลี่ยนมาเอาสัตว์ไปแล้ววะ
เราต้องเรียกทุกคนไหมอ่ะ
ไอ้เบิร์ดมึงรีบไปบอกทุกคนเลยนะ
เอ้ยไอ้ทุกทุกคน
เดี๋ยว มาดูนี่แล้ว
ไหนเนี่ย
เมียแคทอะที่เรานับเอาไว้เจ็ดตัวแต่ตอนนี้มันเหลือหกตัวมันหายไปตัวหนึ่งอ่ะ
จำได้ เฮ้ย
สามสี่
หายไปได้ไงอ่ะ
ห้า
นับดีหรือเปล่า
หนึ่งสอง
นับ
ดีแล้ว
สาม
ดีแล้วพี่เม
ผมนับดีเลย
สี่ห้า
ย์พี่แคทไอ้ปืนแล้วทำไมไม่ดูดีๆวะ
เอาผมก็ดูดีๆแล้วว่ะ
ดู ตัวตลอดเลยแต่มันหายไปไหนไม่รู้อะทำยังไงดีพี่เมย์มันก็ต้องทุกคน
เอ้า นี่ไงอยู่นี่ก่อน หรือว่ามัน มันมุดดินเหรอหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่มันมุดดินไม่ได้
เออว่ามันมีรูแค่นั้น
ไม่ตอนที่เราสร้างที่นี่มาข้างล่างอ่ะเราปูด้วยปูนมันไม่สามารถมุดได้
นั่นน่ะสิ
เขาก็จะบ่นเราพี่เก๋กับไอ้ปืนมันต้องมีระเบียบวินัยกว่านี้อ่ะเอาจริงๆใช่
ชอบเลยพี่เจ แอบหลับมาปะเนี่ย
มันหายไปได้ยังไงอ่ะถามพี่ก่อนก็ได้กันเดินมาดูสามสี่รอบเลยกับไอ้ปืนอ่ะโอ้ย
นับตลอดเลยนะเว้ยพี่
ดูสิมึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ลูกพี่เอเลี่ยนใช่ไหม
น่าจะเป็นเอเลี่ยนถ้าเป็นเอเลี่ยนจริงๆนะกูบอกเลยสองคนเราอะรวยเละ
เฮ้ย โอ้รวยเลยแล้วพี่
เบาๆ
อุ้ย
เอาโทรศัพท์มาไหมเออถ้าเอาโทรศัพท์มา
เฮ้ยในในกระดองมีอยู่ในกระดองมีอยู่
โอเค เดี๋ยวเราจะรวยกันสองคนเว้ย
เฮ้ ย
นี่กูให้ถ่ายเอเลี่ยนมีหูไหม
แบ่งคนละครึ่ง ฮะเอเอเลี่ยน
ใช่
เฮ้ยมันก็ต้องมีเหมือนคนหรือเปล่าลูกพี่
มันจะเหมือนคนทำไมมันเป็นเอเลี่ยน
เฮ้ยเขาจะได้ยินยังไงอะ
ทางเหงือกมั้งไอ้บ้าจะไปรู้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
มาถึงมันก็ถามมันสิ
เฮ้ยแต่ว่าลูกพี่ต้องแบ่งเงินแบ่งเงินแป๊ะด้วยนะ
ได้เลยสมมติว่าสิบล้านแล้วก็แบ่งกันคนละห้าล้านโอ้ย
เออ เออ เออ
เอียมาแล้วเอ้ย
เฮ้ ย ลูกพี่ลูกพี่
เห็นไหมเอเลี่ยนจริงด้วย
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ช่วยผมด้วยเฮ้ยลูกพี่อยู่ข้างหน้า
มิเตอร์ คุณจะไปเซลฟี่กับเขาไปดิไปดิ
เฮ้ยไม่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 เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว
โอ้ย โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยเออลูกพี่อะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้มันลืมทำหน้าเข้มนะเฮ้ย
โอ้ไอไอเนี่ยไอเนี่ยไม่น่าโคตรตึงเลยลูกพี่
เฮ้ย โอ้เฮ้ยไอ้ดังเมียเฮ้ยโอ้โหมายืนแอคแล้วไม่พูดเลยมึงทำอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยลูกพี่เฮ้ยลูกพี่นี่เฮ้ยมันทำอะไร
เดี๋ยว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  โอ้มันจะเลือดเย็น เลือดเย็นซะเหลือเกิน
แป๊ะ แป๊ะ
อยู่ไหน
เอาแล้วหายไปไหนเนี่ย
ออกมาแล้ว
ปืนแป๊ะไปเล่นไหนวิ่งมา โอ้อะไรวะ ห้ามอยู่ไหน
ห้องอะไรสีแดงๆอ่ะ ไม่อยู่ได้ไง
เฮ้ยเจอแล้ว เป็นไรบ้างวะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พวกเอเลี่ยนพี่แคทอย่าไปร้องอย่างนั้นพี่แคทอย่าไปจิ้มอย่างนั้นพี่แคทไม่เอา ตลกอะไรพี่แคทไม่เอาเหรอพี่แคทมัน เฮ้ยเราขบวนการ hiend ก็แปลงร่างเนี่ยครับทุกคนจัดการมาเลย แปลงร่าง
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเจอแน่พี่แคทผมกำลังแปลงร่างครับมันแปลงไม่ได้เอาใหม่ จ้า ชิบหายแล้ว
โอ๊ยไม่ได้ไม่รู้ ขาดไอ้บอสมันแปลงไม่ได้
อ้าว แล้วไอ้บอส
ทำยังไงดี
ชิบ หายแล้ว ผมขอโทษครับพี่กอนเพื่อชีวิตของพวกเราอย่าทำไมพี่กอนมันไม่ ทำดีๆดิทำดีๆไหวไหมวะไอ้แปะน้องรัก
ไหว
ไปก่อนเดี๋ยวมันก็กลับดาวพวกมันแล้วใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆไว้ทุกคนเฮ้ยนวดดีๆป้อนไว้เก่งมากโอเคขออนุญาตนวดนิดนึงนะครับโอเค เอาละไอ้แปะ
ครับผม
เอาไว้นะเว้ย
โอเค
นุ่มๆค่ะท่าน
ไปลูกพี่ปืนหนักเหมือนกันไหมวะ
นวดขอนวดหน่อยนะครับผมขอนวดหน่อยนะ ตรงนี้ปวดไหมครับท่าน
อะไรไหมคะ
เดี๋ยวผมจะนวดให้นะครับท่านครับขออนุญาตนวดนะครับพี่ครับ อะไรอะไรปื๊ด
ฝากบอกเขาหน่อยได้ไหมเขาไม่คิดจะเดินไปไหนเลยหรือไง
เอาใจเขาก่อนเอาใจเขาก่อนขอนวดหน่อยนะครับเอาล่ะไอ้ปื๊ดเราจะติด จี พี เอส ตามมันไปเว้ย โอเค อ่าโอเคสบายไหมครับท่านขอนวดหน่อยนะครับท่านนะครับโอเค
นั่งให้สบายเลยครับท่านครับ
อย่าทำอะไรพวกผมเลยนะครับหมูสุกแล้วนะพี่ก๊อตอย่ามือสั่นอย่ามือสั่นพี่เกด พี่นั่นแหละไปเอากวนเขาทำไมบอกว่าอย่าอย่าอย่าใครมันจะไปรู้อ่ะ มันจะแปลงร่างไม่ได้วะไอ้บอสมันก็หลับโอ้ย
นวดก่อนนวด
แล้วไอ้บอสมันไปไหนของมันมันทำไมมันตื่นสายเล่นเกมมันนักหนาเนี่ย
ลูกพี่แป๊ะจะไม่ไหวแล้ว
เอาละทุกคนมีหน่วยข่าวกรองรายงานมาว่าตอนเนี้ยมีเอเลี่ยนมันบุกมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ เราจะบุกไปเลยไหมครับหัวหน้า เอาละทุกคนเราจะบุกเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นเตรียมอาวุธให้พร้อม ไปเลย let's go let's go let's go บุกบุกไปไปเลย
พวกท่านพวกท่านพวกท่านครับ พวกท่านได้โปรดอย่าเอาเพื่อนเราไปเลยนะครับ อย่าเอาเพื่อนเราไป ทำไงดีอะ ทุกคน อย่าเอาพี่ก๊อตไปเลยนะครับอย่า เฮ้ย พี่ก๊อตพี่ก๊อต ทำยังไงดีอะเขาไปแล้ว
ใครทำอาหารเย็นให้เราทีเนี้ย
แล้วพวกเราที่เหลือทำยังไงกันดีวะเนี่ยทุกคน
ไม่รู้
หรือว่าเขาจับพี่ก๊อตไปเพราะว่าพี่ก๊อตทำอาหารอร่อยวะ
เออหรือเปล่า
เจอแล้วข้างหน้าไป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 เลยเฮ้ยหมอบลงหมอบลงเฮ้ยไประวังดู เฮ้ยพวกมึง
ไม่ไม่ไม่ผมเปล่าผมเปล่าผม
เช็คเช็คคนไหนเอเลี่ยนคนไหนเอเลี่ยนเช็คมัน
ไม่ใช่
เอเลี่ยนวะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่เอเลี่ยนผมเป็นคนพวกมันจับเพื่อนผมไปแล้ว
เฮ้ย
หนูด้วย
จริงเหรอวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไหนพูดมาที่เรามาที่มันเกิดอะไรขึ้นวะ
มันจับเพื่อนพวกเราไปแล้วครับ
เฮ้ย
ไม่รู้
กระจายกำลังไป
คือคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับท่านนายพลพวกมันพวกมัน เอาไปเล่าให้ฟังหน่อย
มันบังคับพวกเราให้ทำอาหารค่ะแล้วมันบอกให้หนูป้อนข้าวแบบเป็นไหมมันด้วย
แถมมันยังจับเพื่อนของเราไปด้วยครับ นายพลนายพลนายพลให้พวกเรากองกำลังด้วยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนพวกเองมั่นใจเหรอว่าว่าจะเข้ากองกำลังของข้ามันอันตรายนะเว้ย
ผมยอมทุกอย่าง ผมจับดินก็ได้
ไม่ว่าจะยากเย็นขนาดไหนพวกเราก็จะสู้ใช่เราจะช่วยพี่ก๊อตกลับมาให้ได้
ถ้าพวกเองมั่นใจขนาดนั้นโดดน้ำสิ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอางี้ดีกว่าถ้าพวกเองมั่นใจขนาดนั้นข้าจะขอแต่งตั้งพวกเจ้าเลยแล้วกัน เจ้าดูมีกองกำลังหน่วยก้านที่ดีข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็น พลจัตวา
ใจเย็นเด้อนายพลลุกขึ้นสิเร็วๆขอโอกาสเร็ว หลังจากนี้ เราจะไปกอบกู้โลกและไปช่วยพี่ก๊อตกันใช่ไหมเพื่อนๆนายพลมอบอำนาจให้พวกเราและเราจะทำให้นายพลไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
นายอยากได้อำนาจอะไรเอาไปใช้
เอามาหมด
ตอนนี้พวกเราทุกคนได้ไปอยู่ในกองทัพทหารอย่างไม่คาดคิดโดยสิ่งที่เรากำลังจะไปเจออยู่ตอนนี้ก็คือภัยคุกคามจากนอกโลกพวกมันซ่อนตัวอยู่บนยานบินในป่าลึกโดยไม่รู้เลยว่าผมได้แอบเอาเครื่องติดตามไว้ในกระเป๋าและรู้ตำแหน่งทั้งหมดแล้วเอาล่ะ ได้เวลาไปช่วยเพื่อนของพวกเราแล้ว พี่เมย์ โทรเรียกไอ้บอสเลยบอกมันว่าไม่มีเวลาเล่นเกมแล้ว
โอเค
พี่ก๊อต รอก่อนนะ สี่สิบปีผ่านไปนะไม่รู้ว่ายายโกดนั่นมันเป็นยังไงถึงไหนแล้วนะว่าไม่ยาย
โอ้ยยายกูมึงเลย
ไอ้ตาโกดนั้นตั้งแต่มันโดนมนุษย์ต่างดาวจับไปอะผ่านนี้มันเป็นอาหารหรือยังนะ เออไอ้ปืน ผ่านไปตั้งนานนะไอ้นี่ทำไมมันยัง
แรงอยู่ล่ะ
ไอ้ปืนเอ้ยทำไมผ่านไปตั้งนานยังแก่เหมือนเดิมเลยวะ
โอ้ผมแก่มาตลอดชีวิตแล้วผมชินแล้ว
ทำไมมันฟิตจังวะ
ทำไมร่างกายเรามันไม่ไหวเลยโอ้โอ้ยจะเป็นลมเลย
โอ้ยกอดเอ้ยไม่น่าเลยถ้าวาสนาเรามีจริง ชาติหน้าเราคงได้เป็นเพื่อนกันใหม่ เฮ้ย